ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับครับวันนี้วันพุธที่ 13 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับวันนี้ผมปาไอ้สาครนะครับ มา เยี่ยม พระวันเฉลิมนะครับ เอายาของแม่มดมานะครับ ครับ มากับคุณมีชัยตัวเองมีชัยสวัสดีแฟนคลับผมหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับ
คุณมีชัยนี่ก็เป็นตัวแทนของผม ที่ ภูเก็ตและก็สายใต้นะครับ ส่วนคุณสาครนี่ก็เป็นตัวัแทนของผม
สวัสดีคร บ ครับ
ตั้งเชียงรายตั้งพะเยาตั้งพม่านะครับ ต่อไปใครจะติดต่อยาของแม่มดกัญชาก็ ติดต่อที่ไอสาครได้นะครับ ส่วนของพระวันเฉลิมตีอยู่ในโครงการ ภิกษุนะครับคลินิกภิกษุ อาพาธนะครับ ตอนนี้ก็เอายาวันนี้เอายามาให้มี วันนี้มีหลายอย่างครับ นะครับอันนี้มีCBD oil นะครับถวายก่อน นะครับ อันนี้ก็ตีพลาพลัสเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ ล้างพิษในตับ อันนี้920 Bio Nano TSC นะครับ ครับอันนี้ G ขมิ้นนะครับ อันนี้ สเต็มเซลล์ นะครับวางไว้นะครับนี่สเต็มเซลล์นะครับ โอเคนะครับก็ถวายยา พระวันเฉลิมก่อนนะครับก็ขอให้พระวันเฉลิมหายเร็วๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ ปิกไปจำวัดอยู่เมริมนะครับเนาะ โอเคนะครับต่อไปผมจะฝากให้ไอ้ สาคร มาดูเพราะไอ้สาครจะดูแลพื้นที่นี้ให้ผม นะครับไอ้สาครเป็นตัวแทนผมตัวแทนจำหน่ายของยาแม่มดในเชียงรายในพะเยาในส่วนของพม่านะครับของไอ้สาครนะครับ โอเคนะครับ ส่วนอันนี้คุณ มีชัยนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายผมในส่วนของภูเก็ตและก็ภาคใต้ทั้งหมดนะครับทะลุยันมาเลเซียนะครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผม นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ